กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ การเยือนจีนนะครับของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเนี่ยนะครับนะไม่ให้ไหลลงต่ำเนี่ยคำถามคือนะมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะในความสัมพันธ์นี้นะครับนะมันอยู่ที่เงื่อนไขซึ่งทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับได้นะพูดไว้กับนายแอนโทนีบลิงเคนนะครับให้นำกลับไปรายงานกับประธานาธิบดีไบเดนนะของสหรัฐโดยผมจะพูดให้ฟังอีกครั้งนะครับโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับได้กล่าวในการประชุมนะร่วมกับนายแอนโทนีบลิงเคนว่าผู้อำนวยการหวังยี่และที่ปรึกษาแห่งรัฐฉินกังได้อธิบายเรื่องการพูดคุยของพวกเขานะครับนะกับทางเลขาธิการบลิงเคนอย่างตรงไปตรงมาและลงในเชิงลึก ทั้งฝ่ายจีนนะครับได้สร้างให้เห็นถึงตำแหน่งที่ชัดเจนนะของพวกเราและทั้งสองฝ่ายก็เห็นตรงกันนะครับที่จะดำเนินรอยตามความเข้าใจร่วมกันนะครับของประธานาธิบดีไบเดนและผมหมายถึงสีจิ้นผิงนะครับได้บรรลุถึงที่บาหลี ทั้งสองฝ่ายยังได้สร้างนะความก้าวหน้าและความเห็นพ้องที่บรรลุถึงในประเด็นเฉพาะบางประการด้วยซึ่งสิ่งนั้นดีมาก ปฏิสัมพันธ์แบบรัฐต่อรัฐควรจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของการให้ความเคารพและจริงใจซึ่งกันและกันอยู่เสมอนะครับผมหมายถึงสีจิ้นผิงนะครับหวังว่าท่านเลขาธิการบลิงเคนผ่านทางการเยี่ยมเยือนในครั้งนี้อาจจะสามารถสร้างการมีส่วนร่วมเชิงบวกที่จะสร้างเสถียรภาพต่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับนะที่ผม ย้ำนักย้ำหนาตรงนี้นะครับนะเพื่อจะดูว่านะสิ่งที่สหรัฐนะครับนะพยายามจะกระชับสัมพันธ์กับจีนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะยั่งยืนมันจะเป็นไปได้นานแค่ไหนกี่เดือนนะสามเดือนหกเดือนแล้วเกิดเรื่องใหม่หรือเปล่าในการนั้นเองเนี่ยทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็ปฏิเสธนะครับนะในเรื่องของคำร้องขอนะจากทางไบเดนหรือของบลิงเคนนะครับ ในการที่จะให้ทหารพูดคุยต่อสายตรงเหมือนเดิมนะซึ่งตอนนี้ก็ทางจีนบอกยังไม่พร้อมและยังไม่พูดคุยทางการทหารนะที่ต่อตรงอันนี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าจีนเนี่ยยังไม่ค่อยไว้วางใจ จีนเนี่ยส่งสารบอกไปทางประธานาธิบดีไบเดนนะครับว่าถ้าจะคบกับจีนเนี่ยต้องเอาเรื่องของความเคารพซึ่งกันและกันและความจริงใจมาคุยนะครับถ้าไม่มีแล้วเนี่ยนะก็ไม่สนนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามดูนะครับนะว่าความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นหรือจะคงยาวนานไปได้นานกี่เดือนนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอคุยกันเสร็จเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีเรื่องอีกแล้วนะเดี๋ยวคุยกันเสร็จเดือนหน้ามีเรื่องอีกแล้วนะมันจะยาวนานไปได้สามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีหรือสามปีเลยโดยที่ไม่เกิดปัญหามันขึ้นอยู่กับเงื่อนไข นะนั่นคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจีนบอกแล้วมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนั่นก็คือความเคารพซึ่งกันและกันและความจริงใจเท่านั้นนะครับจึงจะสามารถพูดคุยกับจีนได้แล้วความสัมพันธ์จึงจะกลับมาแล้วสายตรงทหารคุยกับทหารจึงค่อยเริ่มต้นคุยกันพิสูจน์นะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกำลังจะบอกแก่ไบเดนว่าพิสูจน์ออกมานะว่าคุณให้ความเคารพจีนและคุณก็มีความจริงใจกับจีนด้วยนะครับในประเด็นของไต้หวันนะครับเพราะว่าประเด็นนี้จีนถือว่าเป็นเส้นแดงนะซึ่งไม่ยอมให้สหรัฐนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ